โอ้สวยงามมากเลยนะฮะ
พื้นที่นี่ครับนี่
ฮะ
พื้นที่ที่สวนนะ
ครับ
สวนนี้สวนนี้สวนนี้นี่ ดีเหลืองขาวๆนี่ใช่พื้นที่
อืมทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
100 ไร่
อืม
ตรงนี้นะ นี่บ่อน้ำที่เห็น
ครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำตัวเองนิดนึงฮะ
ผมชื่อชื่อตุ้มเรียกกันชื่อตุ้ม
ตุ้ม
ครับชื่อตุ้มชื่อสันทิพย์สิงหสกุลไกร
ชื่อจริงว่า ครับผมอยู่ที่
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ
ทีนี้มาทำสวนอยู่ที่นี่เป็นสวนมะม่วง
เอ๊ะแหลมสิงห์ไม่ใช่อำเภอเหรอฮะ
อำเภอแหลมสิงห์ใช่
เออ อันนี้อยู่ในอำเภอเมืองเรื่อง
นี่อยู่ใน อำเภอแหลมสิงห์
อ๋ออำเภอแหลมสิงห์ครับผม
คนละโซนกันเพราะที่บ้านมีสวนทุเรียนเยอะเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อที่บ้านคือบ้านพี่อยู่ที่อำเภอเมือง
อยู่อำเภอเมือง
แต่สวนมะม่วงอยู่ที่แหลมสิงห์
อำเภอแหลมสิงห์
โอเค
มาซื้อไว้
ตรงนี้พื้นที่กี่ไร่นะฮะ
100 ไร่
100 ไร่นะครับผมโอ้สวยมากเลย
แล้วก็ทำกัน
แล้วใช้โอโดดี้ไปกี่ครั้งครับพี่
ครั้งเดียว
โอ้ครั้งเดียวเอง <laughs> ถ้าสองครั้งน่าจะดกกว่านี้
<laughs>
ตอนนั้นยังไม่มั่นใจเนาะ
จะไม่มั่นใจก็ใช้อยู่เรื่อยๆแต่นี่
อ๋อ
มันใช้เละเปะปะไป
อ๋อตอนนี้มั่นใจแล้วนะฮะ
แต่ตอนนี้มั่นใจแล้ว
อืมดูนะฮะอกล่อง
ลูกก็ยังใช้ได้อยู่
อกล่องติดเป็นเหนียงเลยฮะ
เนี่ยมีอยู่ต้นเดียวนี่นะ แม่บ้านก็บอก
<laughs> โอ้เสียดายมาจังหวะไม่พร้อมมันแก่เนาะ
ไม่พร้อม
อืม
แม่บ้านก็บอกว่าแต่
แต่ดูทรงมันจะไม่ใหญ่นะเนี่ยพี่ตุ้ม
มันดกอ่ะ
เออมันดกมาก
มันดกเกินไปลูกมันจะไม่ใหญ่หรอกมันก็ยังก็รู้มันติดดีเท่านั้นเอง
อืม อืม ลูกค้าผมที่น้ำเค็มนี่แหละ จังน่าจะเป็นอำเภอเมืองเขาบอกต้นหนึ่งได้เป็นหมื่น
ของน้ำเค็มใช่
เออไม่กี่ต้นได้สวนเขาได้ปีหนึ่ง 3-4 แสนนะฮะ
มัน ได้ มันได้
ฮะ
แต่มันติดนะมันได้เพราะ
เฉพาะอกล่อง
ไอ้โอร่องเสม็ดงามนี่ที่อื่นเขาขายกิโล70-80
อืม
แต่ของเสม็ดงามต้อง150
ถูกต้อง
แต่ <laughs> ของเสม็ดงาม
มันรสชาติดี
ก็พื้นที่
มันรสชาติดี
เสม็ดงามกับพื้นที่นี่ก็
เหมือนกัน
ไม่ต่างกัน และพื้นที่ที่นี่คือที่ว่าความหวานดีอ่ะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ พื้นที่จริงๆอ่ะดินมันเค็ม
อืม
แต่หลังเนี่ยมันจะเป็นจืดเป็นน้ำจืดถ้าหน้าฝนจะจืดหมด
อืม อืม
แต่พอหน้าแล้งปั๊บเนี่ย
อืม
ไอ้จากดินเค็มเนี่ย
อืม
มันจะระเหยลงไปลงข้างล่างแล้วทำให้น้ำข้างล่างเขาก็จืด
อืม อ๋อ
ตัวเนี้ยดินพื้นที่นี้นะ
อ๋อครับผมนี่ดกมากเลยเนี่ยสวยงามมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพราะที่เนี้ยจะมีอากาศเป็นปุ๋ย
อืม อากาศได้ปุ๋ย
อากาศเป็นปุ๋ย
อ๋อ
อากาศเป็นปุ๋ยคืออากาศเป็นปุ๋ยอ่ะคือถ้าริมทะเลนะ
อ่า
ตอนเช้าเช้าอ่ะตั้งแต่เช้าเรื่อยมาถึงเที่ยงนะ
อืม อืม
ลมจากข้างบนน่ะจะพัดลงข้างล่าง
อ
พอืตั้งเที่ยงไปแล้วลมข้างล่างจะลงลมจากชายทะเลจะพัดขึ้นข้างบน
ม อืม
พอพัดขึ้นข้างบนปั๊บนี่ไอของน้ำเค็มอ่ะโซเดียมอ่ะมาถูกตัวเราเนี่ยเดี๋ยวกลับไปแล้วลองไปอาบน้ำแล้วรดน้ำดูว่า
อืม อืม
มันจะเค็มเลยนะ
อ๋อจะเค็ม
เค็มเลยตัวเหนียวนึนะเลยถ้าคนไม่เคยอยู่อ่ะอยู่
อืม อืม อืม
จะรู้เลยแหละ
อืม
ตัวนี้มันเป็นปุ๋ยอีกตัวหนึ่ง
อืมอืมอืม
ถ้าหน้า แรงๆจริงๆเนี่ยนุ่นปลายที่ใบจะแดง
อืม อืมปลายใบแดงเนาะ
ปลูกใหม่ๆนะปลายใบแดง
อ่าอ่าอ่าเพราะว่ามันดินมันเค็ม
ดินเค็มแล้วยังไม่ว่าอากาศเค็มอีกด้วยเป็นโซเดียมอีกด้วย
อืม อืมอืม
ก็เลยเป็นกันใหญ่เลย
อืมอืม
และที่เนี่ยปุ๋ยเม็ด จะไม่ได้ใส่
อืม อ๋อไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ใช่ใส่น้อยที่สุด
โอ้โหแต่ลูกยังเบลอ
แต่ถามว่าทำไมถึงใส่น้อยที่สุดอ้าวนี่ความเป็นจริง
<laughs> ฮะ ฮะ
เพราะว่าที่นี่เก็บลูกเสร็จอะเราจะมีแพ
อ๋อ
ดูดจากดินนู้นอะดินในที่ว่าดินเค็มๆเนี่ยเดี๋ยวดูมัน
อ๋อ
จะเป็นขี้นั่นเยอะเลย
อ๋อดูดขึ้นมา
ดูดขึ้นมารถสองข้างเลย
อ๋อ
จะมีคนงาน จับสายข้างนู้นข้างหนึ่งข้างนี้ข้างหนึ่งแล้วก็ลากดูดเลยตลอดล่องไปนู่นเนี่ย
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วดินข้างล่างแล้วข้างล่างนี่มันจะเป็นไอ้นั่นนี่ จะมีเป็นไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยจากชายทะเล
อ๋อเป็นเปลือกหอย
เปลือกหอย
อ
ใช่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ืม อืม
ตัวเนี้ย
อืม
ตัวที่ถือว่า
ถือว่าเป็นกำไร
กำไร แล้วลูกหน้าต้นนี่ดูความเข้มของใบ
อ๋อ เออเออ
เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมากหรอก
อ๋อแต่ใส่ใช่ไหมฮะ
เนี่ยตัว
ใส่อยู่ไหม
ใส่น้อยๆตัวเนี้ย
อ๋อใส่น้อยๆอ๋อปูนขาว
แต่ใส่มากคือใส่ปูนขาว ที่เนี่ยใส่ปูนขาวเยอะใส่
อืม
ยกมาทิ้งก็หลายตัน
โดโลไมต์ไม่ใช่ปูนขาว
โดนไม่ เขาไม่เขียนโดลไม้เขาเขียนปูนขาวนะ
เหรอ
เขาเขียนปูนเฉยๆเมื่อก่อนน่ะ สมัยก่อนน่ะตาช้างเนี่ยเขาจะเขียนเป็นแบบว่า
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ปูนเหรอฮะตาช้าง
ตาช้าง
ตาช้างมันยิบซ้ำครับผม
เนอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่ใช่ยิบซ้ำด้วย
ยิบซ้ำฮะ เหรอเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกระสอบ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเขียนไว้เป็นไอ้แมกนีเซียมเท่าไร
อ๋อโดโลไมต์ฮะ
แคลเซียมเท่าไรอย่างนั้นน่ะ
อันนั้นมันพืชเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
ก็แน่ก็ใช้ได้
แคลเซียม26ไม่ได้พี่ยกเว้นฝนตกดิน
แมกนีเซียมเน็กแมกนีเซียมเท่าไรอย่างนั้นน่ะ
ไม่ 18
เออไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนแล้ว
แคลเซียม26 แมกนีเซียม18
เออ เออนั่นแหละตัวนั้นแหละ
นั่นคือโดโลไมต์ครับ
เดี๋ยว
โดโลไมต์
ไม่รู้ว่าใช้มาตลอด
แต่มัน
ต้องใช้ตัวนั้นเนี่ย
ร้านค้ามักจะเรียกว่าปูนขาวแต่จริงๆไม่ใช่ปูนขาว
เออ
ปูนขาวก็คือแคลเซียม
แคลเซียมนะ
ออกไซด์
อ๋อแคลเซียมออกไซด์ เออไม่ได้ใช้ตัวนั้นไม่ใช่
ปูนขาวก็คือพืชใช้ประโยชน์ 0% แต่มีแคลเซียม
เออ
100%
เออเออโอ้อย่างนั้นเหรอ
เออ ไม่ใช่ 100% ดิเกือบ 100% 80-90% นะฮะ
ก็ใช้แต่ตัวนี้เรื่อยๆมาใช่ไหม
อ่า ครับครับ
มันเห็นก็เห็นมันได้ผลนะ
อ๋อจ้ะ
เออเราก็เลยไปใช้มันถูก ที่ว่าเนี่ย
อ๋อ เออ
50 โลมัน200 บาทเอง
ครับผม
200 100 กว่าบาทแต่ใช้ปุ๋ยนี่
เดี๋ยวได้ชิมมะม่วงนี้แล้วล่ะ
8 ขีด
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำดอกไม้มัน ของ เขตน้ำเค็มนะฮะ อำเภอแหลมสิงห์นะครับจังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราจะปอกกันเลยฮะ ต้องให้เจ้าของปอก <laughs> อันนี้เขตนี้ดังดอกสวนของพี่ดังดอกไม้น้ำดอกไม้มัน
เออมีอยู่2,000
อืม
มีขายตึกกับน้ำดอกไม้มันที่ขายดี
อื มครับผม
แล้วก็ส่วนมากจะมีลูกหาบเยอะ
อ๋อฮะฮะฮะ
ลูกหาบบริเวณเนี้ย มี หลายคน7-8 คนเนี่ย
อืม
เก็บวันละ400-500 โลอ่ะที่เก็บกันนะ
อ๋อลูกหาบนี่คืออะไรฮะ
ลูกหาบคือคนเอาไปขาย
อ๋อคนเอาไปขาย
พ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ค้าแหละ
อ๋อ เขาต้องกินเนื้อเหลืองอย่างนี้หรือเปล่า
ปกติอ่ะเขาจะกินปากตะกอกันมาก
อ๋อ
ดิบๆเขาบอกว่ามันจะอมเปรี้ยวหน่อยๆเพราะว่าเขียวเสวยอ่ะมัน
อ๋อมันจะอมเปรี้ยวหน่อย
ถ้าเขียวเสวยทั้งโป่งอ่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นเขียวเสวยมันอย่างเดียว
ๆอืมอืมอืม
เพราะพื้นที่เขามันเป็นพื้นที่ที่เป็นจืด
ครับ
แต่ในพื้นที่น้ำกร่อยเนี่ยมันจะมีมันอมหวานอมเปรี้ยวอยู่สามรสในตัวเดียวของมันเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ที่ว่าเนี่ย เขียวเสวยกับพันธุ์เนี่ยมันก็มาจากไอ้พันธุ์เดียวกันแหละ เป็นลูกผสมระหว่างไอ้น้ำดอกไม้กับเขียวเสวยที่
อ๋อ อ๋อ
มาผสมกัน
อืมอืมอืมแต่ลักษณะเนื้อเนี่ยมันคล้ายไปทางเขียวนะฮะ
เนี่ยใกล้เคียง
เดี๋ยวพี่ลองปอกดูผมอยากจะชิมละตอน
เออลองชิม
นี้น้ำลายไหลแล้วครับท่านผู้ชม
<laughs> ลองชิมดู เออ อ้าว ตัวนี้จะเป็นปากตะกร้อนิดๆจะมีอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆเนื้อจะฉ่ำมะม่วงทางน้ำกร่อยจะเนื้อฉ่ำ
<laughs> ครับ อืมอร่อยมากเลยครับ
เนื้อฉ่ำดี
หวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวนิดๆเออ
รสมันเข้มข้น
แล้วถ้าจะให้หวานจริงๆต้องทิ้งไว้สัก2-3 วันเนี่ยแล้ว
อืม
มันจะความหวานจากแป้งจะเป็นน้ำตาลหวาน
ปกติเขากินสุกหรือเปล่า
ส่วนมากที่ส่งไปก็เป็นกินดิบๆสุก
อืมแบบนี้ใช่ไหม
ๆแบบนี้เนี่ยแบบนี้เขาชอบ
อืม
แล้วลูกค้า ที่มากที่สุดก็ ตามส่วนมากจะเป็นบ่อเวนอ่ะ วันหนึ่งเขาไปขายวันหนึ่งหลายตะกร้าเลยนะเจ้าเนี้ย จะเนื้อเยอะ
แต่นี่ข้อดีของเขาคือปกติถ้าเป็นเขียวเสวยเนี่ย ตรงแกนเนี่ยถ้ามันสุกแล้วมันจะช้ำ
ใช่ใช่มัน
แต่นี่ไม่ช้ำเลย
ไข่ไก่เขาเรียกไข่ไก่
อ๋อเขาเรียกไข่ไก่นะฮะ
เออแล้วเนื้อที่ว่าช้ำๆเนี่ย เนื้อมันไม่ฉ่ำมันจะจืดๆมันไม่หวาน ต้องให้เขาสุกนิดๆแล้วถึงจะหวาน